สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวสปปแล้วก็สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาวไทยเด้อมื้อนี้แอดมินโชคดีอีดีนะฮะมาทำงานอยู่ไทย บ่พอข้าวนะอ่านายจ้างไทยชวนไปเที่ยวเวียดนาม <laughs> มื้อนี้นะฮะไอ้บ่าวอยู่ที่สนามบินดอนเมืองของเมืองบางกอกเนาะเมืองไทยแลนด์บางกอกพามาไอ้เอ้ยบ่แม่นไอ้ เขาเอิ้นว่านายจ้างคนไทยนะฮะเพิ่นไปเมืองงานอยู่ต่างประเทศเพิ่นไปเมืองงานอยู่เวียดนามนะเพิ่นก็เลยชวนมานำเห็นว่าเฮาเป็นคนต่างชาติแล้วก็ได้ภาษามั่งเขาก็เลยชวนไปนำนะฮะแต่เอาเอาเอาจริงๆผมก็เว้าบ่ค่อยได้ปานใดเด้ภาษาอังกฤษน่ะแต่งูๆปลาๆนี่ล่ะเออแต่ว่าเพิ่นเห็น อ่าผมเว้าอยู่น้อยนึงนะเพิ่นก็เลยชวนไป หา ผมมีประโยชน์นะฮะช่วงนี้อยู่ใน สนามบินดอนเมืองนะผู้ใดมาเมืองไทยเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็สิคุ้นๆอยู่เนาะอยู่นี่เฮากำลังเคาน์เตอร์เฮากำลังอยู่เคาน์เตอร์ ซื้อบัตรนะฮะรออยู่หน้าเคาน์เตอร์ซื้อบัตรรอซื้อบัตรซื้อตั๋วนะฮะซื้อ อ่า boarding pass นะฮะ อ่ากะ อ่าเจ้าหน้าที่ก็ให้ความสะดวกสบายดีอยู่อยู่ในเมืองไทยเนาะเป็นอัน ช่องนี้ก็เป็นช่องคนไทยช่องต่างชาติอยู่ช่องต่างชาติมันมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนจีนเนาะคนจีนมาซื้อเออคนจีนมาซื้อ เอ่อช่องต่างชาติกับช่องคนไทยก็สิ แยกช่องกันเนาะอันนี้อยู่ในช่วงของสั่งกระเป๋าเออก็สิมีตาชั่งขึ้นเบิ่งว่ากระเป๋านี่หนักจักโลจักโลเนาะเพิ่นให้เอาขึ้นต่อคนนี่บ่เกินยี่สิบโลนะฮะบ่บ่เกินยี่สิบ เคจี นะก็พอยกขึ้นแล้วก็สิมีตัวเลขบอกเนาะฮะบัดนี้สัมภาระติดโตไปก็เอาขึ้นบ่เกินเจ็ดโลเนาะก็อ่า ส่วนภาระสัมภาระติดโตก็ต้องมีเครื่องสแกนนะสแกนว่าเอาของผิดกฎหมายเข้าบ่เอาเครื่องเอาอาวุธเข้าบ่ยาเสพติดเข้าบ่เนาะของของแหลมของคมของมีคมเนาะฮะก็แยกออกมานะฮะในเรื่องของไอ้ตรงช่องสแกนเนี่ย อ่าคันผู้ใดบ่เคยมานะเข้ามาอยู่ช่วงช่องนี้นะให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมถอดรองเท้าถอดเข็มขัดเด้อครับเด้อนี่ถอดแล้วก็เอามาใส่ตะกร้านะแล้วก็ใส่สแกนแล้วก็ในส่วนของกระเป๋ากระเป๋าใหญ่ที่โหลดเข้าเคียงอ่ะ อ่า power bank เนาะ power bank โทรศัพท์กล้องถ่ายรูปหรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่ให้เอาออกให้แยกออกมาแล้วก็มาถือเอามาถือเอาคันผู้ใดไอ้ โหลดเข้าไปในกระเป๋าใหญ่นะกระเป๋าที่เป็นยี่สิบโลน่ะ สิมีเจ้าหน้าที่เอิ้นไปเอาออก <laughs> อันนี้ก็สิเสียเวลาเนาะเออหลังจากที่สแกนโตแล้วเนาะสแกนกระเป๋าแล้วแล้วก็เข้ามาภายในนะก็สิโอ้อย่างงามเลยเขาจัดประดับประดาเป็น อ่าสัดเป็นส่วนนะฮะอ่านี่สาวแอร์นะสาวแอร์กับเบากับเบาไอ้คนขับเครื่องบินนะกับกับเบากัปตันนะอย่างงามเลยนะฮะอ่าพอย่างเข้ามานะก็สิ ไอ้รอรอคนเข้าไปนั่งท่า ไปนั่งถ่าเคียงนะฮะไปนั่งถ่าถ่านั่งเคียงนะฮะ ระหว่างผมมานั่งรอเคียงเนาะ คนไทยไอ้นายจ้างคนไทยก็เพิ่นก็พาเขามามาเข้าเล้าเออเล้าแม่นอิหยังอะผมก็สิเพิ่งรู้จักนี่ล่ะเล้าก็คือแบบเอาไว้ท่า นั่งพักเครื่องนั่งพักท่าขึ้นเครื่องนะคนผู้โดยสารน่ะท่าขึ้นเครื่องนะฮะก็มาสามารถหยิบหาแนวอยู่แนวกินได้อยู่เล้าเนาะบ่ว่าสิเป็นเครื่องดื่มบ่ว่าสิเป็นอาหารนะก็สามารถหยิบกินได้ฟรีได้เลยเพราะเขาซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะบัตรเล้าเด้บ่แม่นบัตรตั๋วเครื่องบินเด้ต่างหากนะพอออกมาจากเล้าแล้วก็ สิฮอดเวลานั่งเคียงนะเฮาสินั่งเฮาสิ ออกจากประตูเนี่ยคือประตูเกตสองประตูสอง เฮาก็มานั่งถ่าเคียงหลังจากออกมาจากเล้าเฮาก็มานั่งถ่าเคียงจักคราวเนาะบ่เพื่อบ่พอห้านาทีสิบนาทีดอกมานั่งถ่า นะฮะเพื่อสิคัดกรองคนเป็นขึ้นเคียงนะฮะตอนนี้อยู่ในห้อง อ่าสำรองผู้โดยสารนะลำรองผู้โดยสารนะผู้โดยสารก็สิมานั่งถ่าขึ้นเครื่องหม้องนี้ก็ ใช้ใช้กล้องไปให้เบิ่งรอบๆเนาะว่าอ่าใหญ่โตขนาดใดเนี่ยตอนนี้เฮาอยู่หน้าประตูห้านะก็คือเกตห้านะบัตรเคียงเนาะพอออกมาจากประตูแล้วเนาะประตูสองประตูห้าประตูเดียวกันเนาะออกมาจากประตูแล้วเฮาก็สิพา ขึ้นมาเขาก็สิพาขึ้นมาขึ้นรถไฟเอ้ยบ่แม่นรถบัสรถบัสของสนามบินนะฮะรถบัสของสนามบินเพื่อจะ ขี่รถบัสเนี่ยไปขึ้นเครื่องนะฮะนี่เครื่องของเฮาก็สิเป็นเครื่องนี้นะฮะ แอร์เอเชียขึ้น แอร์เอเชียของไทยนะฮะมุ่งหน้าไป สนามบิน อ่าเวียดนามนะฮะเมืองดานังว่าซั่นเด้เฮาสิไปอ่ะเมืองดานังเวียดนามนะฮะเดี๋ยวบรรยากาศพอไปถึงปลายทางนะสิถ่ายมาให้เบิ่งว่าอ้ายคนไทยนายจ้างคนไทยเพิ่นไปเที่ยวหม้องใดแหน่ อันนี้ในข้างในเครื่องบินสิเป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะจริงๆเพิ่นห้ามห้ามถ่ายรูปเด้แต่ข้อยขี้ดื้อเนาะข้อยก็ลักถ่ายแล้ว <laughs> ตราบใดที่บ่ทันมีประกาศข้อยก็สิถ่ายอยู่จั่งซี้ล่ะเพื่ออยากจะให้ไอ้ เอฟ ซี ทุกคนนะเบิ่งเบิ่งบรรยากาศไปนำนะฮะอันนี้ก็ถ่ายอยู่นอกหน้าต่างของเครื่องบินเนาะก็สิเห็นปีกเครื่องบินแล้วก็สิเห็นแบบไอ้ลานโล่งๆนะฮะเครื่องบินกำลังสิขึ้นครับตอนนี้ตอนเช้านะฮะตอนนี้เวลา เมืองโมงแล้วอยู่ประมาณเจ็ดนาฬิกาฮะเจ็ดนาฬิกาแปดนาฬิกาประมาณนี้นะเมืองโมงขึ้นกำลังเคียงกำลังสิขึ้นอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยเป็นบุญดากของบ่าวม่อนอีหลีนะฮะสารหนึ่งได้นั่งเครื่องบินนะฮะอ่าครั้งพอจะนั่งนั่งไปจะข้าวเนาะนกแอร์เพิ่นก็สิมาแจกข้าวนะฮะอ่าข้าวเพิ่นมีแนวกินพร้อมนะอยู่เทิงเครื่องบินนะผู้ใดบ่ทันได้กินเมื่อกี้กินอยู่เหล้ามาก็ก็กินแล้วนะฮะแล้วแต่บ่ทันหิวปานใดนะ ไอ้ผู้โดยสารท่านอื่นที่เฮานั่งมานำกันนี่ก็เป็นเป็นคนต่างชาติคนอื่นนำเขาบ่ทันได้กินเขาก็สิกินเนาะ นั่งมาจากคราวนึงนะฮะได้เวลาลงนะฮะตัดภาพมาจากเวลาลงเลยตอนอยู่เทิงเครื่องบินนะเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปนะช่วงนึงเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปกะอ่าบ่ให้ถ่ายก็บ่ถ่ายนะช่วงเพิ่นให้ถ่ายก็ถ่ายนะตอนนี้ลงน่าจะเป็นฮอดสนามบินดานังแล้วนะฮะสนามบินเวียดนามแล้วลงมาพอลงมาแล้วนะฮะนี่บรรยากาศของสนามบินของประเทศเวียดนามเพิ่นนะฮะก็ย่างเข้ามาเป็นมันเป็นอ่าหูเป็นปองไปก็ย่างไปนำเพิ่นนั่นละนะข่อยก็บ่เคยมาคือกันก็ย่างไปนำเพิ่นเพิ่นนั่นละเพิ่นพาย่างไปไสก็ย่างไปนะฮะเพราะสงสัยสิไปหม่องคัดกรองคนเข้าเมืองมั้งนี่มั้งนี่เมืองทรงนะย่างเป็นหู้ไปผู้ใดเข้าห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำนะบ่ต้องห่วงนะครับในเครื่องบินเพิ่นก็มีห้องน้ำพอลงมาจากเครื่องบินสนามบิน ปองเข้าสนามบินเพิ่นก็มีห้องน้ำนะฮะเพราะมีห้องน้ำทุกหม่องเลยนะฮะจริงๆหม่องนี้เพิ่นห้ามถ่ายรูปเด้แต่ว่าข่อยก็ลักถ่ายให้ข่อยเป็นคนขี้ดื้ออย่างที่ว่าล่ะข่อยก็ลักถ่ายนะ เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งวิดีโอแล้วก็อย่าถ้าแคปวิดีโอข่อยไปลองเรียนเด้อ <laughs> เดี๋ยวช่องข่อยสิโดนแบนนะฮะกะไอ้ ไอ้แค่แค่เป็นบรรยากาศถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆนะฮะพอ ออกจากคัดกรองหน่วยคัดกรองแล้วนะคนเข้าเมืองแล้วก็มานั่งถ่ารถบัสนะฮะไอ้ นั่งถ่ารถบัสของ เมืองเวียดนามนะนายจ้างเพิ่นเซาไว้ให้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้รถบัสมาหับเนี่ยเพิ่นก็เริ่มสิย่างไปกันย่างไปนำเพิ่นนั่นแหละอันนี้มาถึงไอ้สนามบิน ไอ้เวียดนามเหรอเด้อเนี่ยเนี่ยคือประเทศเวียดนามบรรยากาศก็คือประเทศไทยนั่นแหละคล้ายๆกันนะฮะอ่าอุณหภูมิก็บ่ต่างกันปานใด นะฮะบรรยากาศคือประเทศลาวเฮานั่นแหละนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวสิไปขึ้นรถบัสสิไปพ้อหม่องใดสวยๆงามๆอยู่เวียดนามเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งเด้อเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปสำบายเด้อพี่น้องเอ้ยสำบายดีสวัสดีครับ